พอใกล้เลือกตั้ง มันทำยังกับเป็นฤดูการซื้อขายนักเตะฟุตบอล
เปรียบกันไม่ได้
ทำไมเขาขายตัวเหมือนกันปะ
เอาค่าตัวเป็นหลัก
ครับ
คุณก็ย้ายอุดมการณ์เรียบร้อยจากพรรคหนึ่งไปอยู่อีกพรรคหนึ่ง
อ่า
ไอ้พรรคเก่าก็บิดราคาขึ้น สู้ๆนะคะ พรรคไหนมีแนวโน้มว่าจะได้เป็นรัฐบาลต่อไป
ครับ
ผมก็ย้ายไปเพื่อหวังที่จะไปเกาะเกี่ยวอำนาจและผลประโยชน์ เพราะการเป็นฝ่ายค้านมันอดอยากปากแห้ง ที่เลวร้ายกว่านั้นคือย้ายไปทั้งมุ้ง
ซื้อทีมมันตามหลัก Economy of Scale
หรือตบัดสัตว์ย้ายไปทั้งพรรคเลย ถ้านายเขาเอ็นดู นายเขาอยากให้ดูเอ็น ต้องเอาใจนายใช่ไหม
แบบมันดีเกินไป เพราะศักดินาไพร่ทาสมันสัมสอนไม่ได้
การแจกเงินที่คนเข้าใจว่าไปซื้อเนี่ยมันไม่ได้ซื้อทั่วไป แต่มันซื้อผ่านหัวหน้ามุ้ง
ประเทศชาติเสียอะไร
ประเทศชาติเสียแน่ กลายเป็นว่ากลุ่มอุปถัมภ์ทั้งหลาย จะต้องไปสร้างอำนาจเพื่อไปแย่งชิงทรัพยากรของประเทศ
ค่ะ
เพื่อมาแบ่งกันในบรรดากลุ่มอุปถัมภ์
มันก็จะหนีไม่พ้นการทุจริตคอร์รัปชันวันนี้เรามาถอนพิษกันนะครับ สามารถติดตามชมได้ทั้งทาง YouTube ของ Watchdog Channel แล้วก็ Around the World Thailand นะครับ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วย ช่วงนี้จะสังเกตว่า คืออ่ะส่วนหนึ่งนักการเมืองกลับเข้าพรรคนั่นเป็นเรื่องปกติ แต่ว่านักการเมืองย้ายพรรคเนี่ยแล้วแล้วมันก็เป็นเรื่องปกตินะสำหรับการเมืองไทยแต่สำหรับผมมันไม่ควรจะเป็นเรื่องปกติที่พอใกล้เลือกตั้งมันทำยังกับเป็นฤดูการซื้อขายนักเตะฟุตบอลน่ะก็อยากวิ่งย้ายพรรคย้ายมุ้งย้ายขั้วเพื่อไทยย้ายไปพรรคนู้นบ้างพรรคนี้บ้างพรรครวมไทยสร้างชาติก็ย้ายพรรคพลังประชารัฐก็ย้ายย้ายกันเป็นว่าเล่น
คุณไปเปรียบเทียบสสว่าคล้ายๆกับนักเตะฟุตบอล
อืม
อาชีพ
อ่า
ที่เขาย้ายค่าย
อ่า
ย้ายย้ายสังกัด
ครับ
ย้ายทีม
อ่า
ผมคิดว่าเปรียบกันไม่ได้
ทำไมเขาเขาขายตัวเหมือนกันปะ
นักฟุตบอล
ครับ
เขามีเจตนาที่เขาจะมาขายแข้ง
อืม
เขาจะต้องการที่จะมาขายฝีมือของเขาเป็นการทำธุรกิจ
ครับ
เพราะเขาชื่อว่าเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
ครับ
เขามีอาชีพในการหาเงินในการที่จะไปแข่ง
อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะไปอยู่ทีมไหนเขาจะได้เงินมากเงินน้อย เขาตัดสินใจ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นนักการเมือง
ครับ
ผมคิดว่าถ้านักการเมืองไปคิดแต่เพียงหาประโยชน์ส่วนตน ไม่ได้คิดถึงเรื่องอุดมการณ์มันผิดหลักผิดฝาผิดตัวผิดระบอบประชาธิปไตยอย่างยิ่ง
ครับอาจารย์ผมเห็นด้วยกับอาจารย์อย่างมากเลยครับว่าไปเปรียบเทียบกับนักฟุตบอลเนี่ยมันเสียศักดิ์ศรีนักฟุตบอลเพราะนักฟุตบอลเนี่ยก็เป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วเขาก็ อาชีพของเขาคือเป็นนักเตะแล้วเมื่อ คนอาชีพหนึ่งได้เงินเดือนสูงกว่าได้ค่าตัวสูงกว่าย้าย ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
อืม
แต่นักการเมืองซึ่งเขาประกาศตัวนักการเมืองอาชีพเนี่ยมันคนละอย่างกันนักการเมืองอาชีพเนี่ยคือนักการเมืองที่มีอุดมการณ์เป็นของตัวเอง แล้วแต่ละพรรค มันก็อุดมการณ์ไม่เหมือนกัน อาจจะเป็น ดี เอ็น เอ ใกล้เคียงกันขั้วใกล้เคียงกันแต่มัน มันแต่ละพรรคมันควรจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
การที่นักการเมือง คือผู้มาอาสา
ครับ
จะเป็นตัวแทนของประชาชน
ครับ
ที่คิดเหมือนเหมือนกัน มีอุดมการณ์คล้ายๆกันอยากจะเห็นบ้านเมืองเป็นอย่างไรเหมือนเหมือนกัน
ครับ
และสมมุติว่าผมไปสมัครผมก็บอกว่าผมขอเป็นตัวแทนคนที่มีความเห็นในทำนองนี้นะ
ครับ
มีนโยบายในทำนองนี้นะมีจุดยืนอยากเห็นประเทศไทยเป็นอย่างนี้นะ ใครอยากเห็นด้วยกับผมหรือใครเห็นด้วยกับผม
อืม
ช่วยเลือกผมเป็นตัวแทนผมจะทำเพื่ออุดมการณ์ตรงนี้
อืม
อุดมการณ์ตรงนี้ดูจากไหนดูจากนโยบายที่กำหนดไว้
ครับ
เช่นผมจะไม่เอาสามปอ
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
ตีหนูไล่งูเห่า
อ่า
อะไรก็แล้วแต่ คือถ้าถ้ามัน ชัดอย่างนั้น
ครับ
พวกคุณเลือกผมหน่อยทีเถอะผมจะเข้าไปเพื่อจะไปนโยบายที่จะทำงานแบบนั้นแบบนี้ว่ากันไปเลย
อ่า
แต่พอพอประชาชนเลือกเสร็จ คุณก็ย้าย อุดมการณ์เรียบร้อยจากพรรคหนึ่งไปอยู่อีกพรรคหนึ่งโดยที่แสวงหาเหมือนนักฟุตบอลก็คือถือว่าเหมือนนักฟุตบอล
อ่า ค่าตัว
เอาค่าตัวเป็นหลัก
ครับ
พรรคไหนมีแนวโน้มว่าจะได้เป็นรัฐบาลต่อไป
ครับ
ผมก็ย้ายไปเพื่อหวังที่จะไปเกาะเกี่ยวอำนาจและผลประโยชน์
อืม
หวังที่จะเกาะเกี่ยวค่าตัวและพอทำท่าจะย้ายไปไอ้พรรคเก่าก็บิดราคาขึ้น สู้ๆนะ สู้ๆนะคะ ก็จะได้จะได้อยู่ที่เก่า
อืม
ตกลงการย้ายการย้ายพรรคเป็นการต่อรองเรียบร้อย ว่าฉันจะย้ายไปนะ หรือทำทีเป็นจะย้ายไปให้มีการบิดราคาบิด
เสนอราคากัน
อย่างนี้เขาเรียกว่าหลอกประชาชนหรือเปล่าผมถามตรงๆ
ผมเห็นด้วยอาจารย์อย่างยิ่งเลยเพราะว่าระบบของพรรคการเมืองเนี่ยอย่างที่เราพูดกันมาตลอดว่า ประชาชนเลือกพรรค พรรคเป็นคนเลือกคนเพราะฉะนั้นเนี่ย พรรคเขาก็จะต้องคัดสรรมาแล้วแล้วนำเสนอคนนั้นคนนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยเอาอย่างสมมติผมจะสังกัดพรรคไหนก็ตามผมก็ต้องเลือกสรรแล้วว่าพรรคนั้นเนี่ย เป็นพรรคที่อุดมการณ์ตรงกับผมตรงกับใจผมแล้วก็ตรงกับจุดยืนและอุดมการณ์ของผม เมื่อนักเมื่อพรรคเมื่อประชาชนเข้ามาเลือกเนี่ยเขาก็เลือก ในวิทเยนเพราะในวิทเยนสังกัดพรรคนั้นพรรคนี้ เขาไม่ได้เลือกนักการเมืองอิสระเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เป็นสสแล้ว ย้ายพรรคเป็นว่าเล่นเนี่ยอันนี้ผมคือ คือผมไม่บางคนย้ายกันแบบย้ายพรรคกันทุกฤดูกาลเนี่ยผมว่า มันชัดเจนกันไปนิดหนึ่งว่า มันไม่มีอุดมการณ์กันหรือไงบางคนอาจจะไม่ได้ เลือกย้ายพรรคเพราะเงินก็ได้แต่เขาอาจจะย้ายพรรคเพราะคิดว่าจะได้ตำแหน่ง คืออยู่ตรงนี้ได้เป็นรัฐมนตรี แล้วพอพรรคนี้ย้ายอัพก็ก็ไปเป็นรัฐมนตรีด้วย
ก็ก็เพื่ออำนาจ และอำนาจกับเงินเนี่ยมันก็มาด้วยกัน
อืม
คุณจะเห็นได้ว่าที่เลวร้ายกว่านั้น
ครับ
อีกสองระดับ
ครับ
ก็คือย้ายไปทั้งมุ้ง ทั้งกลุ่ม
เอาคนต่อรองทีเป็นก้อนไงอาจารย์
มันได้เยอะกว่า
ซื้อทีมันตามหลัก economy of scale
หรือตบัดสัตว์ย้ายไปทั้งพรรคเลย พรรคที่เคยบอกว่าจะไม่มีวันร่วมกับพรรคนู้น ไม่มีวันที่จะร่วมกับพรรคนี้
ครับ
แต่พอถึงเวลาเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อย เป็นสิทธิ์ของเราเรียบร้อยเราจะร่วมกับพรรคไหน แล้วก็อ้างประชาชนถ้าไม่ร่วมเดี๋ยวรัฐบาลก็เกิดไม่ได้
อ่า
ประชาชนพืชเนี่ยท่านฉันยอมไปเลือกกับพรรคที่ฉันเกลียดเพราะว่าประชาชนจะได้ประโยชน์
จะจะต่อสู้กันมา ยี่สิบ ปีหรือเป็น สิบ ปีก็ไม่สนใจ
นี่ผมนึกถึงพรรคหนึ่งคุณนึกอีกพรรคหนึ่ง
ผมไม่นึกถึงพรรคหนึ่งแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้กันแทบทุกพรรคแหละอาจารย์
ก็อันนั้นน่ะสิที่ผมรับไม่ได้นี่ผมพูดตรงๆคุณคุณหลอกประชาชนนะว่า
แม้แต่คนที่ ครับ
เราเนี่ยเลือกเราเรามีอุดมการณ์อย่างนี้คนที่เลือกก็ตรงกันกับอุดมการณ์อย่างนี้
อ่า
แต่พอคุณเลือกเสร็จแล้วกูตัดทิ้งเลยประชาชนอยู่ส่วนประชาชนฉันจะทำอะไรแล้วก็เล่นลิ้นเรียกเราทำไปเพื่อประชาชนทั้งสิ้นหาเหตุผลร้อยแปด
มันก็ตบัดสัตว์เพื่อชาติกันทั้งนั้น
และรวมทั้งมุ้งด้วย
ครับ
มุ้งนี้สนับสนุนมาอยู่กับพรรคนี้ พอถึงเวลาเที่ยวนี้เปลี่ยนจากมุ้งนี้เปลี่ยนจากเพื่อไทยไปอยู่ภูมิใจไทย
อ่า
ไปกันทีทั้งมุ้งเลย
ครับ
พระมุ้งนี้เคยอยู่พรรค รวมพลังรวม
ไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติ ย้ายกันทั้งมุ้งมาอยู่กับภูมิใจไทยเพราะว่าแทงม้าว่าต่อไปจะเป็นอย่างนั้น ตกลงมึงหลอกประชาชนมาตลอดเลยสิตั้งแต่ต้น
คือจริงๆเขาก็
คุณไม่มีอุดมการณ์หรือคุณเปลี่ยนอุดมการณ์คุณบอกสิว่าคุณเปลี่ยนอุดมการณ์
ประชาชนเนี่ยควรจะรู้เรียนรู้ได้ตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ที่เขาเคยต่อสู้กับเอาง่ายๆพูดตรงๆเคยคนเคยต่อสู้กับระบอบทักษิณมาตั้ง สิบยี่สิบปีอ่ะ แล้วอยู่ดีๆก็ไปสนับสนุนทักษิณ ซึ่งแบบเฮ้ยคนเขามองว่าขั้วเนี้ยมันเป็นขั้ว ดี เอ็น เอ ของพลเอกประยุทธ์ชัดๆแต่ไปยกมือให้ทักษิณอย่างเงี้ยประชาชนควรจะเรียนรู้ได้แล้วว่าหลอก ประชาชนแล้วคราวนี้เนี่ยเอาพอภูมิใจไทยดูเหมือนจะมีอำนาจดูเหมือนว่าช่วงนี้จะเนื้อหอม ก็ย้ายขนกันไปภูมิใจไทย
คุณฟังเขาขึ้นไหม ที่เขาบอกว่า เมื่อคราวที่แล้วที่จำเป็นที่จะต้องเอาเพื่อไทย เอาทักษิณกลับบ้าน ก็เพราะว่าจะได้กันพรรคประชาชน เพราะฉะนั้นเลยต้องรวมหัวกันแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนตอนนี้เนี่ยไม่งั้นเลยเดี๋ยวพรรคประชาชนมันจะขึ้นมาเพราะมันได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่ง
ก็เลยต้องไปร่วมกับทักษิณ
เราก็เลยต้อง เออเลยต้องร่วมกับทักษิณแล้วหวังว่าทักษิณมันจะมาปราบ ความคิดอย่างนี้โง่หรือฉลาด
คือผมพูดจริงๆนะอาจารย์สำหรับผมนะ การที่เราจะเอาชนะความ เลวเนี่ยมันต้องเอาความดีไปชนะความชั่ว แต่ว่าการที่อาจารย์จะเอาความชั่วมาสู้กับความชั่วเนี่ยผมไม่เคยเห็นด้วยเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการแก้ปัญหาหนึ่งด้วยการสร้างอีกปัญหาหนึ่งประเทศชาติมันก็จะวนเวียนอยู่ในปัญหาเดิมๆที่สำคัญปัญหามันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆสมมติว่าอาจารย์แก้ปัญหานี้ด้วยการสร้างปัญหานี้ขึ้นมาปัญหานี้มันก็จะใหญ่ขึ้นแล้วเอาปัญหานี้มาแก้ปัญหานี้ปัญหานี้มันก็จะใหญ่ขึ้นเอานี่มาแก้นี้ เราวนเวียนอยู่ในการแก้ปัญหาด้วยการสรรหาอีกปัญหามาแก้กันเนี่ยตั้งแต่คุณทักษิณเริ่มมาเป็นนายกรัฐมนตรี จนถึงปัจจุบันเนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย มันถึงเวลาแล้วที่จะหลุดออกจากวงเวียนนี้ได้กันสักทีหนึ่งวงเวียนของการเอาปัญหามาแก้ปัญหาเนี่ย
ก็มีคนเขาบอกว่าจะต้องเอาโจรปราบโจร ผมเคยถามคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ครับ
ในรายการต้องถาม
ครับ
ถามคุณอภิสิทธิ์ว่าเขาต้องเอาโจรมาปราบโจรไม่ใช่เหรอ รู้จำได้ไหมคุณอภิสิทธิ์ตอบผมว่าไง
ตอบว่า
ถ้าอย่างนั้นบ้านเมืองก็มีแต่โจร
มันก็มีแต่โจรครองเมืองอ่ะ
เออถ้าคุณคิดอย่างนั้นนะมันก็จะมีแต่โจรกันหมดเลยจะครองเมืองและโจรปราบโจรกันอยู่นั่นน่ะ
มันก็คล้ายๆที่ผมบอกว่าถ้าเราจะเอาปัญหาหนึ่งมาแก้อีกปัญหาหนึ่งเอาคนเลวมา มาแก้ปัญหาคนเลวกว่าอย่างเงี้ยสุดท้ายเราก็หนีไม่พ้นกับเรื่องแย่ๆทำไมเราไม่ โหยหาเอาความดีมา แก้ความมาแก้ไขความชั่วซึ่ง
อ่ะคราวนี้
เราชาวพุทธเนี่ยเราเชื่อในหลักว่าธรรมะย่อมชนะอธรรมมาเสมอ
ถ้าจะอนุญาตให้ผมวิเคราะห์
ครับ
ว่าเหตุทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรจึงเกิดเหตุการณ์เช่นนี้
ครับ
ผมไม่อยากไปด่าที่ตัวคนว่านี่คือทักษิณนี่คือธรรมนัส ที่มันย้ายไปย้ายมาได้ตลอดนี่คือ ใครล่ะ ที่ตอนนี้เขาจะเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยอะ สุริยะ
อ่า
ซึ่งเคยย้ายไปอยู่พลังประชารัฐก็ย้ายกลับมา
โอ้คุณสุริยะแกย้ายได้ตลอดอาจารย์แกเป็นรัฐมนตรีได้ทุกสมัย
อ่านะแล้วก็ ผมไม่อยากจะด่าใครเลยว่าสมศักดิ์ด้วยอะไรต่ออะไรนะขออนุญาตไม่ด่าใครเลยได้ไหม
ครับ อันนี้ก็ด่าอยู่ไม่ใช่เหรอ
อันนั้น
เพียงแต่ไม่ระบุชื่อ
อันนั้นช่วยไม่ได้ใครรู้สึกก็ช่วยไม่ได้แต่ผมจะลองวิเคราะห์ดูว่า
ครับ ครับ
ถ้าคุณไม่ไม่ไม่เข้าใจรากฐานของปัญหาจริงๆเนี่ย เราแก้ไม่ตก
ครับ
เราพยายามบอกพวกนี้ว่า มึงอย่าเป็นโจรได้ไหมมึงอย่าเลวได้ไหมมึงมึงอย่า ย้ายพรรคได้ไหมพูดไงก็ไม่มีวัน
อืม
ผมคิดว่ารากฐานจริงๆก็คือรากฐานของวัฒนธรรมระบบอุปถัมภ์ในในสังคมไทย
ครับ
พอพูดแค่นี้คุณอาจจะคิดว่าโอ้อาจารย์เจิมไปไกลเหลือเกิน
ไม่หรอกอาจารย์ ระบบอุปถัมภ์มันเป็นเรื่องของการ ใช้เงินใช้ทองใช้ บุญคุณ ซึ่ง
อ่ะ
มันหนีไม่พ้นหรอกเรื่องอย่างเงี้ย
ผมจะ ลองวิเคราะห์นะครับและเรามาตัดสินใจตอนสุดท้ายว่าถ้าคุณอยากจะให้ประเทศไทยเป็นระบบประชาธิปไตย ระบบอุปถัมภ์ต้องถูกทำลายด้วยอย่างไรบ้าง
ครับ
ผมคิดว่าขณะนี้เนี่ย ประชาชนคนเลือกตั้งทั้งหลาย อยู่ในระบบอุปถัมภ์ เพราะไม่ค่อยนี่พูดถึงชาวบ้านทั่วไปนะ
ครับ
ไม่เชื่อว่าตัวเองเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวของตัวเอง แต่คิดว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จจะก้าวหน้าได้ต้องมีผู้อุปถัมภ์มีนายผู้มีอำนาจหรือมีเงินสามารถจะดลบันดาลสามารถจะหิ้วเราสามารถจะดูแลเราให้ดีขึ้นได้
ครับ
เพราะฉะนั้น แม้แต่ประชาชนทั่วไปก็หานาย
อืม
โดยเฉพาะในชนบทในสังคมไทยแต่เดิมเนี่ย มันเป็นระบบเหมือนกับระบบไพร่ระบบทาส
แบบศักดินา
ระบบศักดินาเก่า
ครับ
ทุกคนสังกัดมูลนาย เราเนี่ยจะดีได้
ครับ
เราจะต้องพึ่งนาย ทุกคน จะต้องสังกัดนาย และนายเนี่ย เหมือนเป็นเจ้าของ คนคนเนี่ยเหมือนเป็นทรัพย์สินของนายถ้าเริ่มกันมาจากวัฒนธรรมโบราณเลยนะครับ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นไพร่เป็นทาสเนี่ยถ้าอยากจะได้ดิบได้ดีเหนือคนอื่นในไพร่ทาสด้วยกันต้องเอาใจนายใช่ไหม ถ้านายเขาเอ็นดูนายเขาอยากให้ดูเอ็นหรือเอ็นดู ก็สามารถที่จะ เติบโตหรือได้ดีขึ้นกว่าไพร่ทาสคนอื่นใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น เราเนี่ยยังติดอยู่กับตรงนี้ว่าเราเนี่ยชีวิตเราเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับนาย เพราะฉะนั้นการแลกเปลี่ยนกันระหว่างนายคนหนึ่งกับไพร่ทาสหรือประประชาชนคนธรรมดาจำนวนหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันแลกเปลี่ยนก็ด้วยบุญคุณอย่างที่คุณพูด
อืม
เพราะไพร่ทาสทั้งหลาย เวลาจะถูกรังแกนายก็ใช้อำนาจตัวเองคุ้มครอง
ครับ
คุณจะเห็นได้ว่าถ้าเลื่อนมาจนถึงปัจจุบันนี้ในชนบท ตั้งแต่อดีตมาในชนบทใครมีปัญหาก็ต้องไปหา คนที่บ้านใหญ่ในพื้นที่ใช่ไหม
ครับ
เพราะบ้านใหญ่ในพื้นที่สามารถจะ ปัดเป่าปัญหาในพื้นที่ให้กับคุณได้
เป็นร่มโพร่มไทรให้ได้
คุณขาดเงินคุณไปยืมเงินคุณอยากฝากลูกเข้าโรงเรียนเอาน้องไปเข้ารับราชการคุณก็วิ่งบ้านใหญ่ ระบบเนี่ยมันมันระบบ มันไม่ใช่ระบบที่ทุกคนโปร่งใสและทุกคนสามารถจะเข้าพึ่งพาอำนาจรัฐพึ่งพาอำนาจกฎหมายได้
ฮะ
ต้องพึ่งพาบุคคล งั้นบุคคลก็เลยกลายเป็นผู้อุปถัมภ์ และไม่มีผู้ทำไหนทำให้ฟรีหรอกครับ
ใช่แต่อาจารย์เปรียบเทียบโปรอุปถัมภ์มาใช่แต่ไปเปรียบเทียบกับศักดินาเนี่ยผมว่ามัน มันก็ดีเกินไปเพราะศักดินาเนี่ยไพร่ทาสอะมันย้ายสังกัดไม่ได้แต่อันเนี้ย เขาย้ายสังกัดกันเป็นว่าเล่นบางคนแบบย้ายสังกัดแบบ คือเอาง่ายๆอะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจารย์ก็เห็นอะอย่างง่ายๆกลุ่มบางกลุ่มที่ ยกกันไปทั้งกลุ่มเลยจากรวมไทยสร้างชาติไปภูมิใจไทย กลุ่มบางกลุ่มก็ย้ายจากเพื่อไทย ไป ภูมิใจไทยนี่นะ
มันเหมือนกันเลย ที่ผมวิเคราะห์เมื่อสักครู่นี้มันมีนายกับมันมีผู้ที่อยู่ใต้การอุปถัมภ์จำนวนหนึ่ง ถัดออกมาเราไม่เรียกไพร่เรียกทาสเราเรียกว่าประชาชน ประชาชนก็หวังที่จะพึ่งนาย
อ่า
และนายเนี่ยคุ้มครองและขณะเดียวกันใช้บุญคุณแล้วก็ใช้งานไอ้พวกนี้ใช้งานไอ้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 ผู้อยู่ใต้การอุปถัมภ์
ครับ
เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีผู้อุปถัมภ์เยอะ ก็จะมีอำนาจมากกว่า
อืม
และคุณรู้ไหมว่าไอ้นายเนี่ยมันก็มีผู้อุปถัมภ์อีกชั้นหนึ่ง
ครับ
ที่สูงกว่าเขาเขาก็ไปขึ้นสวามิภักดิ์อยู่ในกลุ่มอุปถัมภ์ของนายอีกคนหนึ่งที่สูงกว่า
อืม
ตกลง เวลาเลือกตั้งมันมาสวมตรงนี้
แต่ที่ผมบอกระบบเนี่ยที่อาจารย์เปรียบเทียบอะมันดีเกินไปเพราะระบบศักดินา ไพร่ทาสอะมันสัมสอนไม่ได้ ไอ้ที่มันย้ายกันจนผมต้องใช้คำนี้ดีก็ไม่ค่อยอยากใช้คำนี้แต่จะบอกว่ามันแย่กว่า
ถ้าคนไทยยังอยู่ในระบบอุปถัมภ์ที่หวังที่จะพึ่งผู้อุปถัมภ์
ครับ
อีตอนเลือกตั้งเนี่ย คุณคิดว่า นักเลือกตั้งทั้งหลายผมไม่อยากเขาเรียกว่านักการเมืองด้วยซ้ำ
ครับ
เขาจะวิ่งไปหาใคร
เขาก็ต้องวิ่งไปหาคนที่เขาคิดว่าเขา
เขาคุมคนได้เป็นผู้อุปถัมภ์
ใช่เขา
เป็นหัวคะแนน
แล้วเขาจะได้ได้รับเลือกตั้งแน่ๆได้รับสิ่งที่เขาต้องการได้ตำแหน่งแล้วก็สามารถที่จะอุปถัมภ์ค้ำชูทั้งในเรื่องของทรัพย์สินทั้งในเรื่องตำแหน่งได้
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาวิ่งไปหาหัวหน้ามุ้ง
ครับ
ไอ้มุ้งเนี่ยมันมีมุ้งมุ้งเล็กและมุ้งใหญ่ครอบอีกทีหนึ่งด้วยหลายชั้นไอ้มุ้งเล็กทั้งหลายเนี่ย
ครับ
จะเป็นคนกำหนด ประชาชนที่อยู่ภายใต้มุ้งว่า
ครับ
จะเลือกพรรคไหนจะเลือกใคร ระบบอุปถัมภ์คนที่เข้ามาจึงเข้าไปหาหัวหน้ามุ้งทั้งหลาย เพื่อให้หัวหน้ามุ้งเนี่ยเป็นคนบอกผู้อยู่ใต้การอุปถัมภ์ว่าให้เลือกใคร
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นการแจกเงินที่คนเข้าใจว่าไปซื้อเนี่ยมันไม่ได้ซื้อโดยโดยเดินเดินทั่วไปแต่มันซื้อผ่านหัวหน้ามุ้ง
อืม
หัวหน้ามุ้งเนี่ยจึงจะเป็นคนเป็นคนเลือกสส ใช่ไหมครับ
เป็นคนอุปถัมภ์ทางระบบ
ใช่ แล้วในที่สุดสสเองเนี่ยคือใครสสเองเนี่ยก็คือคนที่จะสร้างตัวเองเป็นผู้อุปถัมภ์ในพื้นที่ที่มีมุ้งเล็กๆอีกอีกจำนวนหนึ่ง และสสเองจำนวนหนึ่งก็รวมกันหาผู้อุปถัมภ์ของตัวเอง หัวหน้ามุ้งของสส อีกระดับหนึ่ง
ครับ
คุณพอมองเห็นไหม <coughs> ระบบอุปถัมภ์คือระบบที่รวมตัวระหว่างคนที่ต่างสถานะกันรวมรวมด้วยกัน
ครับ
ไม่ใช่รวมกันในคนสถานะเดียวกันรวมกันแต่หวังที่จะเอาคนที่สูงกว่าเนี่ยมาอุปถัมภ์
ครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอาจารย์ต้องถามอาจารย์ว่าถ้าระบบอุปถัมภ์มันเป็นอย่างที่อาจารย์พูดเนี่ย แล้วประชาชนได้อะไรประชาชนเสียอะไร
ประชาชนก็หวังพึ่งนายไงเล่า
เขาก็ได้ไงก็ได้สิ่งที่
เขาได้ไงผมถึงบอกไงว่าเรื่องนี้
อ่า
จะด่าคนเนี่ยด่าไม่เต็มปากเพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมของเราที่ประชาชนเองเนี่ยก็จะเลือกผู้อุปถัมภ์ ไม่ได้เลือกเพราะ พรรคการเมืองไหนอยากจะไปทำอะไรแต่เขาเลือกเพราะระบบอุปถัมภ์เขาเลือกผู้อุปถัมภ์ในท้องถิ่นผู้อุปถัมภ์ในท้องถิ่นบอกให้เลือกใครก็เลือกคนนั้น
ครับ
ตกลงกูก็เลยได้ได้พรรคการเมืองที่เป็นผู้อุปถัมภ์อย่างเช่น สุพรรณบุรีใครเป็นผู้อุปถัมภ์รายใหญ่อย่างเช่นบุรีรัมย์ใครเป็นผู้อุปถัมภ์รายใหญ่สระแก้ว
ครับ
นครปฐมผมพูดปั๊บคุณก็เอ่ยคุณก็เห็นภาพบ้านใหญ่ออกมาเต็มหมด
ครับ
ผู้อุปถัมภ์รายใหญ่ในในแต่ละจังหวัดพวกนี้ ก็จะมีผู้อุปถัมภ์รายย่อย และหลายๆผู้อุปถัมภ์และผู้อุปถัมภ์รายย่อยก็จะมี มีมีมีผู้อยู่ใต้การอุปถัมภ์อีกจำนวนหนึ่ง มันเป็นระบบที่ ระบบอุปถัมภ์มายึดโยงอยู่ในพรรคการเมืองทั้งหมด แล้วเวลามันย้ายเนี่ยมันจึงย้ายไปทั้งมุ้ง
แล้ว
เพราะมุ้งเนี่ยมันอยู่ในระบบอุปถัมภ์
คำถามเมื่อกี้คือประชาชนได้อะไรแล้วประชาชนเสียอะไรนะในเมื่อก็มีแต่ได้นี่
เพราะประชาชนคิดอย่างนั้นนะสิ มันก็เลยกลายเป็นว่าระบบอุปถัมภ์ยังคงอยู่ไง คุณจะเห็นไหมว่าเวลาเขาเลือกแล้วคุณจะต้องงานบวชงานแต่งมีอะไรจะต้องช่วยเหลือส่วนตัว
ครับ
มันเป็นเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวทั้งสิ้น
ประชาชนก็จะได้
ประชาชนก็จะได้ในแง่แค่นั้น
ถ้าอย่างคำถามถัดไป แล้วประเทศชาติได้อะไรประเทศชาติเสียอะไร
ประเทศชาติเสียแน่เพราะว่า กลายเป็นว่ากลุ่มอุปถัมภ์ทั้งหลาย จะต้องไปสร้างอำนาจเพื่อไปแย่งชิงทรัพยากรของประเทศเพื่อมาแบ่งกันในบรรดากลุ่มอุปถัมภ์
ครับ ครับ
คุณจะเห็นไหมว่าสมัยหนึ่ง ก็จะพยายามดึงงบประมาณเข้าจังหวัดสุพรรณ
อืม
ถัดมาดึงเข้าบุรีรัมย์ถัดมา มันก็กลายเป็นการบริหารแบบดึงเอาทรัพยากรดึงเอาผลประโยชน์เข้ากลุ่มอุปถัมภ์ของตัวเอง มันก็เป็นอย่างนี้
แต่ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยสิ่งที่ประเทศชาติจะอย่างนั้นผมก็ยังมองว่าประเทศชาติก็ยังไม่เสียหายเท่าไหร่นะเพราะมันยังดึงงบประมาณไปลงในพื้นที่ของตัวเองถ้าเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดมีเจ็ดสิบเจ็ดมุ้ง งบงบประมาณมันก็กระจายไปทั่วประเทศไทยเลยแต่ที่ผมห่วงมากกว่าคือว่าประเทศชาติมันจะเสียตรงที่ว่า มันดึงงบประมาณไปเสร็จแล้วเนี่ยมันต้องเอาใส่กระเป๋าตัวเองด้วยเพื่อเพื่อจะได้เอาไปแจกข้างใต้มุ้งของตัวเองได้อันเนี้ยน่ากลัวมากกว่า
แน่นอน เออใช่ ใช่และการดึงงบประมาณเนี่ยงบประมาณมันมีอยู่อย่างจำกัด
ครับ
มันควรจะไปทำอะไรเพื่อประโยชน์ของประเทศให้มันงอกเงยสูงมากขึ้น
ครับ
แต่นี่คุณเล่นเอามา
มาแจกในมุ้ง
กระชากมามาแจกและมีประสิทธิภาพหรือไป จะไปทำโครงการนั้นจะไปทำโครงการนี้มันเพื่อผลประโยชน์ของกลุ่ม ทั้งสิ้น
อืม
หรือหาประโยชน์ใส่ตัวเพื่อที่จะได้เอาไปแบ่งกับพรรคพวกทีหลัง
มันก็จะหนีไม่พ้นการทุจริตคอร์รัปชันเพราะคุณจำเป็นต้องคอร์รัปชันเพื่อเอาเงินคอร์รัปชันนี้แหละมาอุปถัมภ์คนของคุณ
และยิ่งกว่านั้น คุณก็จะเจอการย้ายพรรค เพราะ คุณจะไม่ยอมอยู่กับพรรคไหนที่จะเป็นฝ่ายค้าน เพราะการเป็นฝ่ายค้านมันอดอยากปากแห้ง คุณก็อยากที่จะไปอยู่กับอำนาจไปหาผู้อุปถัมภ์รายใหม่ คราวที่แล้วคิดว่าทักษิณมันจะรุ่งเรืองก็ไป ถัดมาเที่ยวนี้เสี่ยหนู เนวินก็ย้ายกันไปอยู่ภูมิใจไทยแทงกั๊กแทงแทงม้าตัวนี้ แล้วก็หวังว่าไปอยู่กับผู้ที่จะได้อำนาจรัฐ ก็จะเอื้อประโยชน์ให้และเราก็จะไปเอื้อประโยชน์ให้กับพรรคพวกเราต่อ